สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามพ่ออ๊อดพ่ออ๊อดฝัน
ถือว่ากูก็ได้
ว่าแม่ที่ตายแล้วมาหาให้เลขทั้งสามตัวพี่น้อง
มึงใจเอาดอก
รับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อออสเดี๋ยวพ่อออส
แน่มีคอนเทนต์อีกแล้ว
อืมพ่อออสเด้อจ้าเด้อนี่ผลฟันเด้อพอจิเราความฝันให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อเอาเราอีกได้พ่อ
ผู้บ่าวโสดเด่น
คอนเทนต์อีกแล้ว
ผู้เบาอันนี้นะ
ผู้บ่าวโสดเด่นเด้
ผู้เบาโสดเด้อพี่น้องเด้อนี่ติดต่อได้เด้อนี่นี่โสดสนิทศิษย์สหายนี่นี่นี่
ออกช่องไหนล่ะ
อืมช่องน้องแม่น้องนาดาพาโชคนี่แหละจ้ะไปติดตามหอยเด้ออืมพาโชคโชคคักโชคแน่อยู่ดอก
บ่โชคเตีย
อืม อืมนี่แหละที่โชคงวดนี่แหละเพิ่นว่า
บ่ค่อยซื้อเด้คอนเทนต์
อ่าโชคตัวเพิ่นเอาเพิ่นฟันได้คักแน่ไหมก็เลยฟ้าวตั้งกล้องเลยนี่
ฝันเห็นยายนะ
อ่าฟันจังไดอัน
เว้าบ่แม่นว่าให้เงือกข้อให้เว้า
อืม อ่า
โอ้ยไม่บอกบอกเลยเนาะ
อ่าเอากับฟันเด้อก็เราความฝันน่ะเป็นจังไดความฝันน่ะ
เพื่อฝันยายนะฝันเห็นยายเฒ่า
อืม
อันยายเฒ่านี่เสียไปนานแล้วบ่จ๊ะ
น่าแล้ว
อืม
เป็นปีแล้วเก้าเจ็ด
โอ้อายุเพิ่นเก้าเจ็ดโอ้ป้าแสดงอายุยืนอยู่เนาะอายุหลายคักอยู่เด้ในผู้เฒ่าเนาะ
อืม พศ สองสี่เจ็ดสองสี่
อ๋อจ้าจ้า
เก้าเกตอีกแล้วแม่เบิ่งแน่เห็นบ่
สองสี่
อืมแม่นตรงกันอีกเนาะจ้าจ้า
หนึ่งหก อืม มันเกิดวันที่สิบหก
เออจ้าเฮ็ดบุญให้เพิ่นเฮ็ดบุญหาเพิ่นแล้วบ่จ้า
บ่แม่นเจ้าสิอ่านไว้ซะติเก้าเกต
อืมลงทุนไปซื้อหลายไปนี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าจ้ะนี่
ฮะซื้ออะไรแล้ว
ไปซื้อแล้วบ่จ้าอ๋อซื้อหลายแล้วฟันฟันมาจังได๋เกาะเราให้ เอฟ ซี ข่อยฟังดู
ฝันบาทย้ายมาหาเหรอ
อืมฟันว่ายายมาหาบ่จ้ะมาเพิ่นบอกเลขเลยบ่หรือจังไดหรือว่ามาถามข่าวถามข่าวก่อน
ตามข่าวตามเข้าเหรอ
อืม
เพิ่นเป็นห่วงลูกชาย
เออเป็นห่วง
เพิ่นเนาะลูกชายเพิ่นบ่ทันมีเมียแหม
ลูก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 เออ
เอฟ ซี บ่สนใจแน่บ่เนาะ
อืมอันนี้ อันนี้เป็นเพิ่นโสดเด้อจ้ะเด้อนี่
หนุ่มโสดเด้อติ
หนุ่มโสดเด้อนี่ได้หนุ่มโสดแห่งคำเหมือดแก้วผู้ใดสนใจติดต่อเด้อค่ะเด้อติดต่อโดยตรงทางแม่น้องดาก็ได้
ก็เข้าอยู่เข้าอยู่ ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
จ้ะเพิ่นฟันบ่เพิ่นเอาเพิ่นมาบอกแหละเพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขเลยบ่พ่อ
หมอเขาบอกเขาบอกซื้ออายุเพิ่นละ
อืมจ้ะจ้ะอันก็ฟันที่เพิ่นบ่อยบ่จ้ะ
ก็โดนในฝัน
อ๋อคือว่างวดงวดก่อนฟันเห็นเพิ่นแหละอันถือเลขพุ่นน่ะเพิ่นว่า
อันว่าจัดงานศพ
อ๋อฟันว่าจัดงานศพ
แต่ว่างานศพมันแห่ไปสิม่วนเด้
จ้ะเอางานศพยังคือม่วนเนาะบัดนี้
ยังบ้านล่ะมันเงึดเพิ่นล่ะ
จ้ะ เออ
เพิ่นก็ลุกขึ้นมาไหมเอ้า
อ๋อเพิ่นเพิ่นตายแล้วเพิ่นลุกมา
เออลุกขึ้นมา
อ๋อ จ้ะ
ไอ้เจ้าก็ฟ้อนไปจังซี่อ้าวงานศพเป็นสินอน
จ้ะ <laughs> งานศพคือม่วนเนาะติเออมันก็มีเห็นให้บ่ในข่าวเนาะจ้ะที่ว่าเขาเจ้าว่าบางคนเพิ่นเพิ่น
เออ
ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่ให้โศกให้เศร้า
ตายแล้ว เออเพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างไว้เนาะบ่ให้โศกให้เศร้าให้มีเป็นมีมโหรีมีหยังก็มีหลายเนาะจ้ะเนาะ
แบบว่าอั่น
อืม
คันโศกเศร้าแล้วเพิ่นคิดนำแต่เราเพิ่นบ่ไปเพิ่นไปบ่
อืม เพิ่นคิดหลายเนาะ แต่จังว่าแหละเพิ่นก็เป็นลูกชายเดียวเนาะเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยคิดฮอดเพิ่นก็สิวนเวียนนี่เนาะพ่อเนาะเพิ่นก็สิวนเวียนนำเป็นห่วงจ้ะบัดนี้อันงวดก่อนน่ะเพิ่นให้เพิ่นมาให้เลขหยังพ่อ
ก็ซื้อเก้าเจ็ดกับหนึ่งแปด
อืม
ซื้อเก้าเจ็ดกับหนึ่ง
อืมจ้าจ้า
ซื้องวด ซื้อตัวเก่าละ
จ้าก็งวดนี้ก็สิตามอีกอ๋อจ้างวดนี้ก็สิตามเลขตัวเก่าอีกอ้าวพ่อบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่จ้ะ
เฮ็ดให้เจ้าเฮ็ด
เออเฮามีนาแต่ให้คนอื่นเฮ็ดบ่จ้ะอืมอืม
เจ้าเจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ด
อ๋อก็เจ้าสาวเฮ็ดจ้ะอยู่อยู่ผู้เดียวแต่อยู่บ้านบ่
อยู่ผู้เดียว
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเองเลย
กินน้ำร้าน
อ๋อจ้ะ
ไอ้แค่กันหนึ่ง
จ้ะก็สบายเนาะอยากเฮาอยู่ผู้เดียวอยากกินก็กินบ่อยากกินก็นอนเนาะพูดถึงแล้วจ้ะเนาะ
ของเขา กินเก่าละ
จ้ะ <laughs> เอออยากไปก็ไปเออ
อยากไปก็ไปเด้
ไปก็มาหับไปที่ละ
อยากนอนก็นอน เห็นเห็นแม่น้องดามานั่งเล่นเนี่ยโอ้ยหมู่เพิ่นบ่ได้ขาดเด้พี่น้องคนนั้นมาผู้นี้มาบ่ขาดเลยบ้านเพิ่นคนนะคนดังเขาแหงคำหมดแก้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อืมพวกมาหับไปกิน
คนก็มาเรื่อยละ
อืม ผู้สาวก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อจ้ะนี่ฟันกับฟันแม่นพร้อมได้นี่จ้ะนี่อ่ะวันนี้พ่อพ่อพ่อเพิ่นให้เลขตัวได้ก็พ่อให้ดอกจ้าเพิ่นเป็นคนเว้าน้อยๆเด้อนอกจากนอกนั้นแม่น้องดากับยายวีสิเว้าเอาเบิดจ้ะ
เราเหมือนเลย
เพิ่นเว้าคนน้อยๆเว้าน้อยๆ
บ่ค่อยมักเว้า
นี่เด้อจ้ะเลขเพิ่นนี่เนาะพ่อแต่ว่าเจ็ดเก้านี่หนูสิกันเจ็ดหกนำเด้อ
อืม
เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันไหมจ้ะ
เก้าหกก็ได้
อ่าเพราะว่าเนี่ยมันตัวเดียวกันไหมจ้ะนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อจ้ะเลขเพิ่นนี่เลขเพิ่นก็บ่หลายพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อออสนี่
เอา หนึ่งแปดแล้วนะ
เอาหนึ่งแปดนำบ่จ้ะจ้ะโอ้ยมามาแต่ละปากกาคนมันก็บ่มีผู้ใดเนาะรู้ว่าเลขสิออกหยังไหมจ้ะแต่ว่า
เออ
เอาเขาว่ามาเล่าความฝันให้กันฟังไหมจ้ะ
เลขตรงเลขตรงกันหลายเจ้า
อืมเลขตรงกันหลายเจ้าจ้ะนี่เลขมันก็ต้องมีตรงกันธรรมดาแหละศูนย์ถึงเก้าเนาะเลขมันก็มีสำนันไหมจ้ะอันในบรรดานี่เจ้ามักตัวใดพอมักตัวใดสุด
เชิญไป
อ่าในบรรดาเลขนี่สิมักหนึ่งแปดเนาะพ่อเพิ่นสิเน้นหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อเน้นหนึ่งแปด
ว่าสิเสี่ยงอยู่เลขนี่เลขอัน
จ้ะ เลขเด้อเลขเสียงเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อจ้ะเลขพ่อออด
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เพิ่นฝันเห็นอันแม่เพิ่นที่เสียไปแล้วพี่น้องเพิ่นอายุเก้าสิบเจ็ดมึงเด้อเอาเฮาคือเขียนอันนี้เฮาคือเขียนอันนี้เก้าเจ็ดวันนี้เพิ่นก็เลยใส่ศูนย์ไปนำพี่น้องเพราะว่าตายแล้วเนาะตายแล้วเพิ่นก็เลยใส่ศูนย์มาพี่น้องนี่เด้อจ้ะ
ตายกับศูนย์ได้เนาะ
จดเอาเด้อพี่น้อง
ตายกับศูนย์ได้เนาะ
เด้อพ่อออสนี่
ตายกับศูนย์ได้เนาะ
เออตายกับศูนย์
จ้าเพิ่นว่าเห็นแม่เพิ่นที่ตายไปแล้วอายุเก้าสิบเจ็ด
นี่ก็ได้เนาะ
เพิ่นก็เลยใส่ศูนย์ไปศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดนั่นแหล้วเพราะว่าเพิ่นอายุเก้าเจ็ด
เจ็ดหกเลยแม่น้องดากันเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหนึ่งแปดเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งแปดเด้อพี่น้องชุดนี่เพิ่นว่ามักหนึ่งแปด
หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ก็ลองเบิ่งเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกหยังเด้อจ้ามักก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้าเบิ่งวิสถิติอันเฮาก็ไปซื้อรัฐบาลเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พ่ออ๊อดเพิ่นก็เป็นคนเว้าน้อยๆนอกนั้นก็แม่ดาดาเว้าเบิดเลยจ้ะนี่
เอาโลด
เว้าจน <laughs> มานั่งเล่นเสียเพิ่นก็ว่านี่จ้ะเพิ่นให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเข้ากับความฝันเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกหยังจ้ะ ก็ขอบขอบคุณก็ยังพอหลายๆเด้อจ้ะที่ให้เป็นแนวทางเนาะมันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกหยังเด้อพี่น้องเด้อคำว่ามันไปตรงสำนักใด มันอาจสิไปตรงกับใจเฮาเนาะบางทีคนบางคนเขามีเลขในใจอยู่แล้วเนาะ เฮาก็ซื้อเฮาก็ พิจารณาเด้อพี่น้อง คำว่ารู้ว่าเลขสิออกหยังพอสิขายหน้าขายบ้านใส่เนาะพ่อ แม่นบ่ล่ะ
โอ้บ่ขายหมดปานนั้นหรอก
ก็บอกขายเบิดปานนั้นดอกเพิ่นว่า <laughs> จงไว้เด้อจงไว้ผู้สาวนำแน่เด้อ <laughs> บ้านเพิ่นก็เงียบเงียบพี่น้องคือมีคนอยู่นี่แหละ ชายโสดเนาะ บางมื้อแม่น้องได้ขี่รถผ่านพี่น้องเห็นปุ้ยเต็มอื่นๆอยู่ ไปโอ้บ้านชายโสดนี่คักอยู่ดอกพี่น้อง
แล้วแต่มื้อ แล้วแต่มื้อ
แต่แต่มื้อมื้อนี้เงียบมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เงียบเลยบ่มีผู้ใดมาหาเพิ่นว่า ผู้
เช้ามาแต่เช้า
เออผู้สาวก็บ่มาหาเด้อพี่น้องผู้สาวก็บ่มา
บ่ผู้สาวไว้มาแล้ว
อืมพุ่นน่ะผู้สาวบ่ให้มาเพิ่นว่า
มาบ่ได้
อืม <laughs> ก็มีผู้สาวนำเขาอยู่บ่พ่อ
บ่
อืม บ่คิดยังเอาบ่
บ่
ยังอยู่ผู้เดียวติ
อืม
อืมมันก็ดีอย่างเนาะมันก็ดีอย่างเสียอย่างเหมือนกันอยู่คนเดียวมันจ้ะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเฮามีครูมันก็ยังมีเนาะมีคนซอย หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดข้าวกับน้ำให้เฮากิน
แม่นบ่ผู้บ่สิได้ซักฮอดเสื้อผ้านึ่งข้าวสู่
เอา
ยากกว่าเก่าพุ่นแหล้วเนาะพี่
ก็ ก็ธรรมดาแหละก็ก็ซอยกันแม่พี่น้องก็ต้องซอยกันทำมาหากินคุมื้อนี่
เอามาให้เพื่อน
นะมาเป็นร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อมันสิเสียงดังหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้ำมากินนะ
แม่น้องดามานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่จ้ะ
เอาน้ำมากินนะเฮ้ย
ก็ขอบคุณพ่ออ๊อดหลายๆเด้อที่เห็น มาเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญ
อืม ถูกถูกถูก
มักกะจัดเด้อจ้ะเพิ่นว่ามักคักงวดนี้มั่นใจคักแม่นบ่พ่อ
มีเฮงหลังวันนี่ มันใจครับ
นั่นเพิ่นว่ามั่นใจคักเด้อพี่น้องซื้อเด้อจ้ะเพิ่นว่า ซื้อหวยรัฐบาลและกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ